สวัสดีค่ะพี่ๆขาวันนี้นะเป็นวันศุกร์นะคะ ได้พระมานะหลากหลายรายการเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะน้องยุ้ยนะคะ ขออนุญาตนะนำพระสมเด็จที่ได้มานะ วันนี้นะหน้าใหม่นะเซตนี้เป็นชุดใหม่ทั้งหมดนะคะ พี่นะคัดแต่หัวกะทิมาเลยนะคะ วันนี้นะแจ้งราคานะทุกองค์นะคะ คิดราคาเหมาไปเลยนะคะ พี่นะ 2,500 บาทนะคะ เอา 2,500 บาททุกองค์นะคะ พี่ๆค่ะก็วันนี้หนูลงแค่10องค์นะซอฟๆนะคะพี่นะซอฟๆนะได้มาเยอะนะคะ พระสมเด็จนะคะ ก็อย่างที่น้องบอกนะคะว่าคัดพระแท้พระดีนะคะ สวยนะเดิมๆเลยนะคะมาเรามาเริ่มกันที่ ช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ ช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วอาทิตย์เพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะคะ 0954678770 นะคะ ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ <coughs> ก็ หรือใครนะคะนี่น้องนะให้พี่ๆนะแคปนะคะ กดเพิ่มเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็แอดมาเป็นเพื่อนกันนะคะ พี่นะเข้ามาพูดคุยราคาสอบถามกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ พี่ๆนะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมนะคะ นะ รายการที่1นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ พี่นะ โอ้โห กุนะคราบความเก่านะคะโอ้ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ <coughs> หน้าพระนะคะเป็นรอยนะคะ แตกลายนะคะ แล้วดูพิมพ์ซอกแขนนะ บอกแล้วนะ วันนี้นะ หนูคัดมานะคะ คัดมาเลยนะคะ พี่นะ 2,500 นะคะ ราคาเบาๆนะ หนูคิดราคาเหมาเท่ากันนะ ปกตินะ หนูพูดตรงๆนะ หนูเปิดนะ 3,500 นะ แต่นี้ว่าหนูเอาจำนวนนะคะ พี่นะ ขายเอาจำนวนนะ เอาองค์ละ 2,500 นะคะสำหรับใครจะจองนะ รบกวนนะ จ่ายมัดจำมาครึ่งหนึ่งนะคะ พี่นะ ก็มัดจำให้น้องนะคะ สัก 1,200 นะ หรือ 1,000 บาทนะคะ ส่วนพี่ท่านไหนโอนนะ ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ค่าบริการปลายทางนะ หนูยังจัดโปรให้นะคะ ไม่เก็บเพิ่มนะคะ มา <coughs> รายการที่1นะคะ เกตทะลุซุ้มนะคะ นี่ไม่ผิดพิมพ์นะ พิมพ์ชัดเจนนะคะ พี่นะ หน้านะ เป็นเม็ดถั่วเขียวนะคะ กลมลีนะ สวยนะคะ พี่นะ นี่ ดูซอกองค์พระนะ แขนนะคะ ด้านขวามือนะคะ ก็จะยกสูงกว่าแล้วก็ใหญ่กว่าด้านซ้ายเล็กน้อยนะคะ ไม่ผิดพิมพ์นะ หนูรับรองนะ แตกลายงา ได้มาจากบ้านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะ ท่านเมตตานะคะ แบ่งปันให้นะคะ พี่ๆนะ เป็นข้าราชการระดับสูงนะคะท่านเกษียณแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าท่านเนี่ยชอบพระสมเด็จนะ นี่ รายการที่1แจ้งรายการมาให้น้องยุ้ยด้วยโอ้โหพี่เอ้ยรอยยุบยับย่นนะบอกเลยว่า มีครบนะวันนี้นะมีครบจริงๆนี่ เนื้อนี่เป็นขนมตุ๊บตับเลยนะนี่ รายการที่1นะคะเริ่มด้วยของสวยนะบอกเลยว่าวันนี้คัดมาแล้วนะคะคัดมาแล้วนะ รายการที่2นะคะพี่ๆขารายการที่2นะนี่ โอ้โหอันนี้เนื้อหามวลสารนะคะ สวยงามนะโอ้โหดูพิมพ์นี่ซอกแขนนะคะลึกๆนะ อกวีนะคะอกวีนะนี่ เกล็ดชิดซุ้มนะคะรายการนี้ไม่ทะลุนะคะพี่นะนี่น้องให้ดูนะเนื้อหามวลสารนะคะ สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะน้องบอกแล้วนะวันนี้คัดแต่หัวกะทิมานะคะพี่ๆขานี่พระสวยนะ แท้นะดูเดิมๆง่ายๆเลยนะคะพี่นะดูด้วย แท้ตาเปล่าเลยนะแบบนี้นะนี่รายการที่1นะคะ รายการที่2นะคะรายการที่2นะ ด้านข้างนะโอ้โห รอยยุบยับย่นนะคะมีหมดนะคะพี่นะ <coughs> นี่ เหมือนว่าพี่นะใช้กล้องส่องพระส่องเองที่บ้านเลยนะ ความละเอียดของกล้องหนูเนี่ยสุดยอดเลยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นรายการที่3นะคะพี่ๆค่ะรายการที่3เนี่ยมีปิดทองด้วยนะคะ นี่ โอ้ เกตชิดซุ้มนะคะเกตชิดซุ้มนะหน้าเนี่ยเลี้ยวนะคะเป็นเม็ดถั่วเขียวเลยพิมพ์ลึกๆนะคะพี่นะนี่ น้องให้ชมใกล้ๆนะคะ <coughs> รายการละ 2,500 บาทนะคะปกติหนูขาย 3,500 นะพี่นะ ก็จัดโปรให้ลูกค้านะคะ ดูนะรอยยุบยับย่นเนี่ยนะคะสวยงามเลยทีเดียวนะคะ มีลงทองนะจ๊ะพี่ๆขาลงทองนะ พระวันนี้ที่หนูคัดนะเดี๋ยวหนูจะทำคลิปเรียวหน้าช่องทั้งหมดนะ รายการถัดมานะคะอันนี้เจ้าของนะถอดนะคะผู้ใหญ่ท่านนี้อย่างที่น้องบอกนะคะว่าท่านนะคะถอดนะกรอบนะคะ <coughs> ท่านเลี่ยมทองคำไว้นะคะถอดทองขายนะช่วงนี้ทองแพงนะคะ นี่นะ <coughs> ถอดกรอบออกนะคะรายการที่4นะคะพี่ๆขารายการที่4นะ เป็นข้าราชการนะคะระดับสูงนะท่านเกษียณนะคะ เยอะนะพี่นะหนูเจอเยอะนะที่แบบอายุ60กว่านะคะ60 70นะลูกหลานไม่ชอบนะหรือบางครั้งมีแต่ภรรยานะ ลูกสาวอย่างเงี้ยนะก็คือเขาไม่ชอบนะคะพี่นะบางทีก็มีลูกชายนะก็มีนะคะ ญาติหนูก็มีอยู่คนหนึ่งนะคะพี่นะเป็นข้าราชการนะระดับสูงแล้วก็ ลูกชายนะมีนะแต่ไม่ชอบพระนะลูกสาวก็ไม่ชอบนะท่านก็ให้หนูไปดูนะคะแล้วก็ขายออกก็เยอะนะคะขายออกก็เยอะนะหนูก็ได้พระแท้มาจากบ้านท่านนะ หลายองค์นะคะ <coughs> รวมทั้ง ชุด <coughs> พระสมเด็จนี้ด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นรายการที่5นะคะพี่ๆค่ะรายการที่5นะ โอ้โหอันนี้เกตชิดซุ้มนะจ๊ะรายการที่5โอ้โห ลอยนะยุบยับย่นนะคะเป็นขนมตุบตับเลยนะคะพี่ๆค่ะ ใครปิดพระนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะหนูดูอีกทีนึงนะคะว่าไปรษณีย์แถวบ้านหนูเปิดหรือเปล่านะแต่เขาแจ้งมาว่าวัน10 11ปิดนะคะพี่นะ ก็ถ้าเปิดนะหนูจะจัดส่งให้ก่อนนะถ้าไม่เปิดนะคะขออนุญาตนะจะส่งวันจันทร์ทีเดียวเพราะว่า วันอาทิตย์ไปรษณีย์บ้านหนูปิดอยู่แล้วนะคะพี่นะลูกค้าใหม่ไม่ต้องกลัวนะคะหนูจะส่งให้อยู่แล้วนะคะไม่ต้องกลัวนะ <coughs> ส่วนลูกค้าเดิมนะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะหนูจะส่งจริงนะคะก็ไปรษณีย์ไม่เปิดนะคะรายการที่5นะถัดมานะจ๊ะเป็นรายการที่6นะคะนี่ 2,500 นะเกตชโยนะคะ7ชั้นนะคะอกตันนะนี่จุดจ่ายตังครบนะคะพี่นะอ่ะให้ดูจุดจ่ายตังกันก่อน บอกเลยนะ 2,500 นี่พัดหลุดนะคะพี่นะ 2,500 นะ แท้ตาเปล่าเลยนะองค์นี้นะเซียนดูหลายท่านแล้วนะคะพี่นะ แท้ตาเปล่านะโหดูหน้านะใบหูนะชัดเจน 2,500 บาทนะจ๊ะจุดจ่ายตังมีครบนะคะพี่ๆขา ส่วนใครจะรับ2องค์นะราคาก็มาคุยกันนะคะ ถ้ารับ2องค์นะก็อาจจะลดได้ให้นะคะลดให้ได้นะ เป็นราคาเหมาเลยอันนี้หนูคิดราคาเหมาพี่แบบไม่ได้ซื้อต่อองค์นะ 2,500 เนี่ยเป็นราคาเหมาเลยนะคะ นี่นะด้านหลังนะคะมี แก่ปูนขาวเปลือกหอยนะคะพี่นะนี่โอ้โหดูสวยจริงนะหนูบอกเลยว่าเกศชโยองค์นี้ สวยนะคะ เทียบเท่าองค์ดาราเลยนะคะพี่นะเทียบเท่าองค์ดาราในหนังสือนะหนูบอกก่อนนะ นี่รายการที่6นะคะถัดมาเป็นรายการที่7นะคะโอ้โห ดูรายการที่7 <coughs> สมเด็จวัดระฆังนะคะ ตีเป็นบางขุนพรหมก็ได้นะคะพี่นะรายการที่7นะ นี่ นี่นะคะซอกองค์พระนะคะมีกุคาบความเก่านะ <coughs> ขอประทานอภัยนะเต็มองค์พระเลยนะคะนี่ <coughs> ขอประทานอภัยนะคะถ้าหนูไม่กระแอมเดี๋ยวเสียงไม่ออกนะพี่นะ รายการที่7นะคะโอ้โห ถัดมานะจ๊ะเป็นรายการที่8นะคะพี่ค่ะโอ้โหอันนี้คือโคตรเก่านะรายการที่8ดู ใบหน้ากลมนะได้รูปเชียวเกตชิดซุ้มนะคะรายการที่8นะคะ นี่เป็นรายการที่8นะคะพี่ๆขา ถัดมานะคะเป็นรายการที่9นะคะรายการที่9นะคะ รายการนี้เจ้าของนะคะก็ โอ้โหอันนี้มีจุ่มรักด้วยนะคะรายการที่9นะคะพี่ๆค่ะ ลักษณะนะคะเหมือนเจ้าของนะคะจะ ถอดนะคะเอากรอบขายด้วยนะคะกรอบทองนะรายการที่9นะคะ โอ้โหเนื้อหามวลสารนะคะสวยงามเลยทีเดียวนะแน่นๆแบบนี้นะมีขอบนะคะมีจุ่มทองด้วยไอ้จุ่มรักนะคะจุ่มรักนะคะพี่ เนื้อหามวลสารเนี่ย สวยงามเลยทีเดียว นี่ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่9นะคะ EP นี้มีเพียงแค่10รายการนะคะพี่นะคัดสวยมาแล้วนะจ๊ะมีเพียงแค่10รายการนะใครถูกใจองค์ไหนสนใจรายการไหนนะคะทักมาหาน้องยุ้ยนะคะพี่นะเบอร์โทรและ ID Line นะเดี๋ยวหนูขึ้นหน้าช่องนะคะ องค์สุดท้ายนะคะรายการที่10นะคะนี่มีลงรักแล้วก็ปิดทองด้วยนะคะ สวยๆอกวีนะคะหน้ากลมนะคะ โอ้โหสวยนะแล้วก็เกตนะคะชิดซุ้มนะคะนี่ไม่ผิดพิมพ์แน่นอนรับรองนะคะแท้ตาเปล่านะโหแขนอกสวยนะรายการสุดท้ายสวยมากนะคะพี่บอกเลยว่าสวยนะ ราคา 2,500 นี่เป็นราคาขายนะคะจัดโปรมาจาก 3,500 บาทนะคะพี่ๆนะรอยยุบยับย่นนะคะแล้วก็ เป็น <coughs> ขนมนะเนื้อตุบตับนะโอ้โหทั่วองค์พระเลยดูนะแล้วมีนะคะนี่ลงทองนะ ติดอยู่เต็มองค์พระเลยนะคะด้านหน้าด้านหลังด้านข้างครบเลยทีเดียวนะคะ แล้วเรามาดูเนื้อหามวลสารนะรอยแตกลายงานะคะพี่ๆค่ะ โอ้โห หนูให้ดูนะ สวยนะองค์สุดท้ายเนี่ย ใครไวใครได้นะคะใครไวใครได้นะ มาลงแค่10องค์นะคะ ได้มาจากเมตตาพระเนี่ยได้มาจากผู้ใหญ่นะคะ อย่างที่น้องบอกนะคะว่าเป็น คุณน้าเขยหนูเองนะ เป็นข้าราชการระดับสูงนะ อย่างที่บอกนะคะว่าลูกสาวและลูกชายนะคะ ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบพระนะ ก็เข้าทางหนูนะ ก็ <coughs> ให้หนูมาไลฟ์นะคะ ให้หนูมาไลฟ์นะ ท่านเมตตานะคะ มาท้ายคลิปเหมือนเดิม เรามาชมช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์สำหรับยุ้ยพระบ้านแล้วก็พระบ้านทั่วทีเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยเบอร์โทร ID ไลน์ 095-467-8770 นะคะสำหรับวันนี้ฝากขอบพระคุณมากนะคะ พี่ๆขาสวัสดีค่ะ